ส่วนอีกคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูลนะคะที่มีการยิงปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ค้ายากับตำรวจ แล้วก็ทำให้ตำรวจเสียชีวิต2นาย ทางตำรวจภูธรสตูลเองก็เร่งที่จะตรวจสอบพยานหลักฐานค่ะเพื่อที่จะคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้น ทางด้านของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่า คดีนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยชุดพิสูจน์หลักฐานของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลตรวจสอบพื้นที่ตำรวจ2นายถูกยิงในสวนยางพื้นที่หมู่ที่5ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลเบื้องต้นนะคะก็พบกระสุนปืน M16 เพิ่มอีก13ปลอกหลังจากที่ก่อนหน้านี้พบไปแล้วถึง22ปลอกด้วยกันจากการตรวจสอบที่กบดานของคนร้ายและภายในถ้ำก็ยังพบปืนและกระสุนอีกจำนวนมาก ส่วนกรณีที่ผู้ปกครองนำเยาวชนอายุ 15 ปีค่ะที่มีชื่อตามหมายจับเข้ามามอบตัวเมื่อวานนี้การสอบสวนปากคำเบื้องต้นนะคะเยาวชนรายนี้ให้การที่เป็นประโยชน์ทีเดียวโดยเขายอมรับว่าเป็นคนขับรถจักรยานยนต์หนีการจับกุมของตำรวจแต่ปฏิเสธนะคะโดยบอกว่าไม่ได้รู้เห็นด้วยหรือว่าลงมือยิงตำรวจรวมถึงรู้จักกับกลุ่มมือปืนซึ่งภายหลังการสอบปากคำแล้วตำรวจควบคุมตัวไปชี้สถานที่เกิดเหตุและตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายอีกครั้ง ทางด้านของพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าผู้ต้องหาคดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่อย่างใดค่ะ